สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะ ถือว่าคุณโชคดีมากๆทีเดียว เนื่องจากว่าคุณมีเกณฑ์การที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครั้งใหญ่เกิดขึ้น หรือจะมีโอกาสครั้งใหม่ครั้งใหญ่เข้ามาในชีวิตคุณ ในเรื่องราวของความรักแล้วก็ชีวิตทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวเรามา clarify กันเลย การ์ดหลักใหญ่เกิดขึ้นนะคะ คือ The Sun ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ เพราะในหลายครั้งที่ผู้อ่านหรืออาจารย์ซันสุ่มเสี่ยงทายด้านหลังสำรับเนี่ย ก็จะมีอยู่ในลักษณะที่ดีในลักษณะที่ ดึงดูดสามารถที่จะทำคลิปได้เรื่อยๆ แต่ว่าสำหรับ The Sun ครั้งนี้ นอกเหนือจากการทำคลิปแล้วอ่ะ มันยังหมายถึง พลังดีๆ ที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้ค่ะ มันมีบางอย่างที่ทุกท่านได้พบเจอคลิปนี้กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คือ The Sun เนี่ยมันเป็นพลังงานของ อันดับหนึ่งเลยในเรื่องของความรัก ความสุข ความสำเร็จ ดังนั้นถ้าใครรู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้มัวซัวอยู่ ซึมเศร้า หรือว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จ คลิปนี้ค่ะ มายืนยันกับคุณว่าคุณจะสำเร็จแน่นอน 100% เต็ม ให้มีความเชื่อเข้าไว้ มุ่งมั่นลงมือทำนะคะ หาหนทางใหม่ๆอยู่เสมอในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะ เพราะว่า The Sun มันคือ พลังงานของการที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ หรือว่าประสบความสำเร็จจากสิ่งใหม่ๆ ที่ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม 100% เต็มนะคะคืออาจารย์ซันพยายามจะอธิบายหาคำพูดอยู่อะคือมันดีมากๆจริงๆนะคะ เอาล่ะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเข้าไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะคะ Facebook Instagram Line @TikTok ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะสำหรับท่านใดสนใจหินมงคลเสริมพลังงานความรักและชีวิตในทุกๆด้านนะ สเปลให้ก่อนส่งก็คลิกไปที่ Instagram ใต้คลิปนะคะ ถ้า Facebook ก็บนคลิป สนใจที่ไหนติดต่อแอดมินได้เลย ขอบคุณที่ support Channel นี้เรื่อยมาค่ะ เดี๋ยวเรามา clarify กันเลยว่า The Sun อยากที่จะบอกอะไรคุณสำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้นะ Wow Emperor ความสุขที่มั่นคง แต่ว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติด้วย High Priestess นะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติต่างศาสนาค่ะ เยอะพอสมควรนะ โอเค เป็นคนแดนไกล การรอคอย การได้เจอกันกำลังจะเกิดขึ้น หรือโชคลาภนะคะ ที่ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้น โอเคค่ะ Judgment เอาล่ะ ต้องขอใช้คำพูดนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ชีวิตคุณจะพ้นทุกข์พ้นร้อนสักทีหนึ่งนะคะ ถึงเวลาของความสุข เก็บเกี่ยวความสุข ผลผลิตใดๆ สิ่งต่างๆใดๆที่คุณเคยทำนะคะ หรือว่าลงทุนลงแรงไปแล้ว คุณจะได้รับ ผลตอบแทนเยอะมากทีเดียว ดูสิคะ Eight of Pentacles ปิดจบด้วยอ่ะ เนาะ ใครขอพรให้ได้คู่รักสายเปย์ไว้และรอคอยคุณจะได้นะ พลังงานดีมากๆทีเดียว King of Swords โอเคค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เตรียมเฮได้เลย มาพร้อมกับคนที่มีโปรไฟล์ดีมากๆ หรือตัวคุณเองอะถ้าในเรื่องของธุรกิจการงานการเงินนะคะ คุณมีเกณฑ์การจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบไม่คาดฝัน จากผลงานที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้ว แล้วคุณรอคอยมานานนะคะ High Priestess คือคุณรอคอยมาเป็นปีอะรอคอยนานมาก ในช่วงเวลานี้จังหวะดีมากๆ อยู่ที่หมายเลข2นะคะ นับจากนี้อีก2สัปดาห์ถึง2เดือนขึ้นไป มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน สอบผ่านเลื่อนขั้น ได้ไปเรียน ได้ทำงานต่างประเทศ ในส่วนของเรื่องการเงิน คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจที่คุณแบบปั้นจนเหนื่อยอะจนเพลีย จนเหมือนแบบ มันท้อแล้วอะไม่รู้จะสำเร็จไหม ถ้าไม่สำเร็จจะเปลี่ยนแล้ว นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่าอีกนิดเดียวค่ะ จะสำเร็จแล้ว เดี๋ยวจะมีหนทางใหม่มาให้คุณลองเดินไป แล้วคุณควรที่จะต้องลงมือทำนะคะหนทางนี้ที่ว่าเนี่ย ตัวคุณจะไม่ได้ลงในเรื่องของเงินมากด้วย จะมีคนเข้ามา support หรือว่าเข้ามา collab กับธุรกิจของคุณนะคะ นะ สามารถที่จะไปต่อได้โดยที่คุณไม่ต้องออกเงินทุนนะ อาจจะมีนายทุน อาจจะมีคนเห็นผลงานของคุณ แล้วก็อยากที่จะเข้ามาร่วมกิจการเข้ามาร่วมงานด้วยเป็นในระยะสั้นนะ พอคุณประสบความสำเร็จแบ่งผลกำไรกันได้แล้วก็เรียกได้ว่า win-win ด้วยกันทั้งคู่ จะไม่ใช่ partner ในทางธุรกิจระยะยาว แต่จะเข้ามาเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณนั่นเอง ใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องการเรียนเรื่องชีวิต คุณยังคงเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาตินะคะ ถ้าใครค้าขายในเมืองไทยไม่ดีลองค้าขายต่างชาติดู แต่ว่าให้ทำด้วยตัวเองนะ อย่าไปหลงเชื่อนายหน้า นายหน้าเดี๋ยวนี้ก็เป็นสแกมเมอร์ซะเยอะนะคะ ต้องระมัดระวัง นะคะคุณอาจจะเข้าเว็บ Amazon อาจจะทำอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับต่างชาติเพื่อเป็นการเสริมดวงทางด้านนี้เหมือนเป็นการแก้ดวงทางด้านนี้ประมาณนี้นะคะขยับนิดเคลื่อนหน่อยเปลี่ยนนิดเปลี่ยนทิศทางหน่อยนะคะชีวิตคุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของเงินรายได้ที่จะเข้ามาคุณมีเกณฑ์การจะได้รับเงินก้อนโตนะคะเข้ามาไม่ใช่แค่ต่อลมหายใจหรอกเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตพลิกฟื้นนะคุณอาจจะได้เป็นคนที่มีฐานะมั่นคงมั่งคั่ง ยืนยาวเลยแหละในวันข้างหน้าซึ่งเร็วๆนี้แหละเวลามันจะเคลื่อนตัวอยู่ที่หมายเลข2นะคะ2เดือนขึ้นไปบวกลบนะก็ไม่นานเนาะ คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะรวมถึงชาวราศีมีนในครั้งนี้คุณมีเกณฑ์เกี่ยวเนื่องกับคนที่อายุเยอะกว่าคุณมากๆต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติทีนี้เรามาเข้ากันเรื่องความรักแหมรออยู่ใช่ไหมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน <laughs> เราก็ดูเรื่องงานเรื่องเงินกันก่อนด้วยอย่าเพิ่งรีบไปไหน <laughs> เรื่องความรักแล้วมันก็ต้องมีแต่ว่าเงินมันก็ต้องมีด้วยใช่เปล่านะคะมาถึงเรื่องความรักถ้าใครขอพรขอคู่รักสายเปย์ไว้คุณจะได้นะคะคุณจะเจอหนุ่มหรือสาวในฝันที่คุณตั้งหน้าตั้งตารอมานานทีเดียวละคุณอาจจะเจอเขาในเว็บเดทในโซเชียลมีเดียหรืออาจจะผ่านทางการทำงานนะคะหรือว่าคนอายุน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณได้เจอกับเขาหรือเธอคนนี้เขาหรือเธอคนนี้มีอายุห่างจากคุณมากค่ะ The Sun มันขึ้นมาอันดับหนึ่งเนาะแม้ว่าจะมี Emperor หลายๆท่านอาจจะได้ดีลกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆเลยนะคะหรืออาจจะเยอะกว่าคุณอาจจะคือหนนี้แรงอายุจะต่างจากคุณเป็น10ปีนะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตเข้ามาเป็นคู่ที่เกื้อหนุนจุนเจือคุณเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะเขาอาจจะเรียกว่าช่วยคุณในเรื่องของธุรกิจการงานในเรื่องของชีวิตอะไรใดๆเลยนะคะแต่อย่างที่บอกทุกครั้งว่าคุณจะต้องทำหน้าที่ดูแลตัวเองให้ดีก่อนการจะมีความรักไม่ใช่เราไปเอาเปรียบเขาหรือไปเห็นแก่ตัวให้เขาเข้ามาปลดหนี้ให้คุณมันก็จะเกินไป ให้ดูว่าน้ำใจของเขามีให้มากน้อยแค่ไหนซึ่งถ้าคุณเป็นคนที่ รักตัวเองแล้วก็เป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดีคุณไม่ต้องเอ่ยหรอกคุณจะได้คนที่เข้ามาให้คุณแบบเต็มๆจุกๆจัดเต็มแบบชนิดที่คุณเองก็ไม่นึกว่ามันจะได้มากสักขนาดนี้การมีคู่มันก็จะต้องส่งเสริมบารมีซึ่งกันและกันนะคะเราก็ไม่ได้อยากให้อ่านการ์ดให้คุณรู้สึก มีกิเลสตัณหา มีความโลภในการที่จะหาแต่เงินจากคนที่จะเข้ามาในชีวิตถูกไหมแต่ว่าการจะมีคู่เราก็ต้องให้ได้คู่ที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตต่างฝ่ายต่างดีด้วยกันทั้งคู่ เขาให้คุณแล้วคุณก็ให้เขาแบบเท่าเทียมนะ คุณก็ต้องให้เกียรติแล้วก็เคารพรักเขาให้มากๆประมาณนี้นะคะ เกณฑ์ดวงชะตาคนที่จะเข้ามาหนนี้มีคนเดียวซะด้วยสินะคะ ไม่ได้มีเยอะ ในเวลานี้ถ้าคุณดีลกับคนที่ไม่ได้ดีต่อใจแล้วก็ไม่ได้ให้อะไรคุณเลย มีแต่ทำให้เศร้าโศกเสียใจนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่า เขาอาจจะเงียบหายไปจากชีวิตคุณเร็วๆนี้ แล้วเขาอาจจะบล็อกคุณหรือคุณอาจจะบล็อกเขา และคนใหม่ที่ว่าที่เป็น The Sun ของคุณนะคะ จะเข้ามาแทนที่ทันที ต่อให้คุณบอกว่าคุณไม่ชอบชาวต่างชาติเลย ยังไงคนคนนี้ก็จะมีบางอย่างบางสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติ คนคนนี้เป็นคนที่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยเพราะ Emperor ปฏิเสธไม่ได้บวกกับ The Sun นะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นชาวราศีสิงห์ได้ด้วย เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูอ่อนวัยนะคะ เป็นคนที่มีคนเข้าพบคบหาเยอะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมาก แต่ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้นะ คือมีคนอยากเข้าหาเขาเองแหละ แต่ตัวเขาอะ จะเป็นคนที่เลือกคบคนนะคะ เพราะเขามีทั้ง High Priestess Judgment คนคนนี้ธรรมะธรรมโมมากๆด้วย รวมถึงเป็นคนที่มาด้วยว่าด้วยเรื่องของเป็นคนที่มีชะตาคามาผูกพันกัน แต่ชาติปางก่อนได้ด้วยนะคะ เนื่องจาก High Priestess แล้วก็ Judgment มันเป็นการ์ดของ Another Life เมื่อเวลาที่มาอยู่คู่กัน นั่นหมายความว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่ คู่บุญบารมีที่ตามกันมาเพื่อพบเจอกันในชาตินี้ เพื่อเป็นคู่สร้างคู่สม เพื่อที่จะทำให้ชีวิตคุณน่ะต่างฝ่ายต่างดีด้วยกันทั้งคู่ โดยเฉพาะชีวิตคุณยากลำบากอยู่ในช่วงนี้ค่ะ แล้วคุณทำหน้าที่ของคุณอย่างดีที่สุด คนคนนี้ก็จะเข้ามาทำยกชีวิตคุณน่ะให้มัน สุขสบายมีความสุขนะ คุณก็จะเหมือนกับลืมเรื่องแย่ๆ หรือว่าลืมอดีตที่ผ่านมากันไปเลยทีเดียวนะคะ ใดๆเลยก็ตามแต่ระยะเวลาอยู่ที่หมายเลข2เหมือนกันเนาะ2สัปดาห์หรือ2เดือนขึ้นไปอาจจะได้เจอกัน แล้วก็ถ้าใครคุยอยู่ถ้าลักษณะตรงตามนี้นะคะ อบอุ่นใจดีกับคุณเหลือเกิน เมตตาต่อคุณเหลือเกิน ก็มีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ อยู่ในระยะเวลา2เดือนขึ้นไปบวกลบนั่นเองนะคะ ในอนาคตน่ะมันมีความสุขรออยู่แหละนะคะ มันมีความสุขในบั้นปลาย มันอาจจะมีเกณฑ์การจะต้องรอคอยการย้ายถิ่นฐานในวันข้างหน้า ถ้าได้เจอเขาหรือเธอคนนี้ มีเกณฑ์การจะได้แต่งงานอยู่แล้วเพราะ High Priestess การทำถูกต้องตามหลักศาสนา มีเกณฑ์จะได้แต่งงานอยู่ที่ 3 ปีขึ้นไปบวกลบนะคะ อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ แต่ว่า ก็อีกนั่นแหละ 3 ปีก็มีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะได้ไปอยู่ต่างประเทศแบบถาวรด้วยเช่นเดียวกันในหลายๆท่านนะคะ แล้วก็หลายๆท่านถ้าแต่งงานไปแล้วคุณจะได้บุตรที่เหมือนเป็น The Sun จริงๆ คือเข้ามาเสริมโชคชะตาให้พ่อแม่มีแต่ความสุขความอบอุ่นมั่งคั่งคือคุณจะได้ลูกที่คู่บุญบารมีที่เข้ามาเรียกได้ว่าเสริมทรัพย์โชคลาภด้วย แต่ใดๆเลยก็ขอให้ดูแลเขาให้ดีนะคะ เมื่อคุณได้บุตรที่ดีแบบนี้ก็ขอให้ดูแลชีวิตเขาให้ดีๆ ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวบุตรของคุณจะ ให้โชคลาภคุณนะคะในช่วงนี้ แล้วก็อาจจะนำพาความรักมาให้ด้วย คนที่จะเข้ามาในชีวิตแต่งงานคุณอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีครอบครัว ผ่านการเคยมีบุตร บุตรเขาอาจจะโตแล้วนะคะ แต่ว่าในกรณีที่เขาอายุน้อยกว่าคุณมากๆอะค่ะ คนที่เป็นคนโสดนะ อาจจะยังไม่เคยแต่งงานแล้วก็ยังไม่เคยมีแฟน คุณอาจจะเป็นรักแรกของเขาด้วยซ้ำไปนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วย ขอให้รับสิ่งดีๆจากคลิปนี้ไปนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจตอกย้ำความเชื่อ แล้วก็เพื่อที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จในเร็วๆวันตามพลังงานที่การ์ดบอกเอาไว้ เดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Universe สักหน่อยสำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้นะ โอเค ข้อความออกมาบอกว่านะช่วงเวลานี้ค่ะ ให้จับไปที่ความรู้สึก จับไปที่หัวใจ จับไปในที่สิ่งที่คุณต้องการนะคะ แล้วคุณจะได้คู่รักหรือคนที่เข้ามาเป็นโอกาสครั้งใหม่เนี่ย เป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีที่เข้ามาเกื้อหนุนชีวิตคุณนะคะ นับจากนี้และต่อไปนะคะคุณมีเกณฑ์การจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่เกิดขึ้น อาจจะต้องเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดน ต่างวัฒนธรรม ต่างศาสนา นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครั้งใหญ่ของคุณ ถ้าคุณยอมรับโชคชะตาในครั้งนี้ ยินดีเต็มใจที่จะเรียนรู้และเติบโต ชีวิตคุณสุขสบายอย่างแน่นอนนะคะ มีความสุขในลักษณะที่คน รอบข้างต่างอิจฉาเลยทีเดียวนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คุณจะต้องคิดถึงแต่สิ่งดีๆเพื่อตัวคุณเอง ขอแต่สิ่งดีๆเพื่อตัวคุณเอง และทำแต่สิ่งดีๆเพื่อตัวคุณเอง สิ่งดีทั้งหลายอะค่ะ มันก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะคะ อย่ากังวลและในบางครั้งเราอาจจะต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตา บางครั้งอาจจะต้องปล่อยวางบางอย่างไว้ที่พระเจ้าบ้างนะคะ เพราะเรื่องราวบางอย่างที่มันเหนือความควบคุม เช่นเรื่องของ distance พรหมลิขิต มันมีเวลาของมันอยู่นะคะ เราสามารถเร่งพรหมลิขิตเราได้ด้วยการลงมือทำอย่างไม่หยุดหย่อนนะ อันนั้นเป็นเทคนิค แต่พอเราทำแล้วเต็มที่แล้วที่สุดแล้วก็ให้ปล่อยวางและให้มั่นใจในผลว่าไม่ว่าอย่างไรเสีย คุณจะได้รับอย่างแน่นอน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ